กลับมาต่อกันที่อีกหนึ่งโปรเจกต์อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเหมือนกันนะคะถือว่าเป็นเกียรติกับวงการละครเวทีบ้านเรามากๆค่ะเมื่อสุดยอดเจ้าพ่อละครเวทีบ้านเรานะคะอย่างคุณบอย ถกลเกียรติค่ะก็ได้สร้างประวัติศาสตร์เลยเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการประกาศผลงานระดับโลกนะคะสำหรับโปรเจกต์ที่กำลังจะเป็นรูปเป็นร่างค่ะที่ทุกฝ่ายเนี่ยตอนแรกอุบเงียบไว้นั่นก็คือโปรเจกต์ละครบรอดเวย์ข้างหลังภาพ The Musical นะคะหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Behind the Painting The Musical นั่นเองค่ะตอนนี้ก็ส่งสัญญาณความพร้อมก่อนเปิดการแสดงครั้งสำคัญในนิวยอร์กแล้วเรียกว่าเป็นข่าวที่สร้างทั้งความเซอร์ไพรส์แล้วก็ความปลาบปลื้มภาคภูมิใจไม่น้อยเลยสำหรับโปรเจกต์นี้นะคะBehind the Painting the Musical เนี่ยก็เป็นการจับมือร่วมกันของทีมงานจาก2ฝั่งก็คือ Cirio ของทางไทยกับทางแจ็คเอ็มดาวเกรสนะคะในฐานะผู้อำนวยการสร้าง ซึ่งคนนี้เนี่ยแจ็คเอ็มดาวเกรสเนี่ยเป็นผู้อำนวยการสร้างที่อยู่เบื้องหลังละครเวทีมานานมากมายของสหรัฐอเมริกา ล่าสุดผลงานของเขาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่คริสติน่าลิชชี่นะคะดาราชื่อดังจากฮอลลีวูดก็เพิ่งเล่นแล้วก็เพิ่งปิดม่านการแสดงไปนั่นเองค่ะส่วนผู้กำกับแน่นอนเป็นผู้กำกับชาวไทยก็คือคุณบอย ถกลเกียรติวีรวรรณนะคะก็รับหน้าที่ด้านกำกับการแสดง ส่วนด้านดนตรีค่ะได้2มือระดับพระกาฬระดับโลกเลยนะคะอย่างเดวิดเชียร์แล้วก็ริชาร์ดมาลบีเป็นผู้ควบคุมโดยเดวิดเชียร์เนี่ยนะคะก็เพิ่งคว้าออสการ์ในสาขาเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมไปด้วยเรียกว่ายอดฝีมือทั้งนั้นเลยสำหรับโปรเจกต์นี้นะคะระหว่างนี้ค่ะโปรเจกต์นี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการคัดเลือกตัวแสดงในบทสมทบต่างๆค่ะซึ่งก็จะมีกำหนดการเปิดแสดงในช่วงต้นปีหน้าระหว่างวันที่ 27 มกราคมจนถึง 28 กุมภาพันธ์นะคะปีหน้าที่นิวยอร์กนั่นเองซึ่งแน่นอนแล้วแหละว่าตอนนี้นะคะในบทของนพพรซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องเนี่ยวางตัวไปแล้วเป็นบี้สุกฤษฎิ์นะคะซึ่งโอ้โหหลายคนก็บอกว่าตอนนั้นไงที่บี้ซุ่มเงียบไปเมืองนอกจำได้ไหม
ใช่ครับ
ค่ะตอนนี้ยังมีการ casting นักแสดงในบทของคุณหญิงกีรติในฉบับบรอดเวย์อยู่นะก็คาดว่าจะเป็นชาวอเมริกันเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าจะมีการปรับบทบาทของตัวละครใหม่ในชื่อของแคทเธอรีนจีนั่นเองนะคะน่าจะเป็นผลงานที่พลิกประวัติศาสตร์วงการแบบเวทีบ้านเราจริงๆนะสำหรับละครเวทีกลายเป็นละครบรอดเวย์ไปแล้วภาคภูมิใจมากๆนะคะ
ถูกต้องครับ